ทั้งชาวไทยและชาวจีนค่ะก็คึกคักกันทีเดียวแห่กราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางหมอยาวัดโลกโมรีแห่งเดียวในประเทศที่เชื่อว่าทำให้หายหรือบรรเทาจากอาการเจ็บป่วยรวมทั้งนำไข่ไก่ไปแก้บนขอพรเทพแห่งความรักล้านนาด้วยค่ะ ประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนไต้หวันค่ะพากันนั่งรถสามล้อตุ๊กๆเป็นขบวนใหญ่มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสรงน้ำพระธาตุเจดีย์วัดโลกโมรีกลางเมืองเชียงใหม่จนเต็มวัดโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ค่ะจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนพากันไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางหมอยาซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยเพื่อขอให้สุขภาพแข็งแรงหรือบางคนค่ะก็มีอาการเจ็บป่วยไม่หายจึงมาอธิษฐานขอพรให้หายจากอาการป่วยที่เป็นอยู่หรือให้บรรเทาเบาบางลงบางคนค่ะหายจากอาการเจ็บป่วยก็จะกลับมากราบไหว้บูชาอีก
ส่วนวัยรุ่นหนุ่มสาววัยทำงานนะครับก็จะมาอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักกับเทพแห่งความรักแห่งล้านนาพระนางจิรประภามหาเทวีที่มาขอพรแล้วก็มาแก้บนด้วยไข่ไก่หรือว่าผลไม้บางคนก็จะซื้อชุดไทยมาถวายทำให้บรรยากาศคึกคักแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ
ขณะที่พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ค่ะเจ้าอาวาสวัดโลกโมรียังได้ให้พ่อครัวของวัดเปิดโรงทานจัดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูหม้อใหญ่ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาทำบุญที่วัดได้รับประทานฟรีกันอีกด้วยค่ะ
ครับใครสน